สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการครับ ก่อนอื่นเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าของวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคมนี้นะครับผมสำหรับ 7 กรกฎาคมปี 2566 นี้มีสินค้าอะไรราคาเท่าไหร่และมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับเราต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าวันนี้เนี่ยมีสินค้าในบางรายการที่มีการปรับลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตนะฮะแต่ก่อนที่จะเริ่มไปอัปเดตกันผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับวันไลฟ์สดของเราเนี่ยย้ายไปเป็นวันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มนะอย่าลืมไปคุยกันนะตอนนี้นะฮะเรารับสมัครพนักงานในหลากหลายอัตรามากๆนะครับผมหลายตำแหน่งด้วยเนาะตำแหน่งแรกก็จะเป็นพนักงานยกของทั่วไปนะครับตอนนี้ก็ยังรับได้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมอายุตั้งแต่ 21 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีนะครับเพศชายเพศหญิงเพศทางเลือกได้หมดไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์นะครับลองเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ในตำแหน่งของพนักงานยกของทั่วไปนะครับแล้วก็ในส่วนของพนักงานฝั่งออฟฟิศ support การตลาดนะครับผมตอนนี้เนี่ยทีมการตลาดของเรานะครับรับสมัครนะครับผมในส่วนของพนักงาน support media นะครับก็คือเป็นผู้ผลิต graphic design นะครับผมออกแบบต่างๆรวมไปถึงในงานผลิตตัดต่อถ่ายทำวิดีโอต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมอายุตั้งแต่ 21 ปีถึงไม่เกิน 30 ปีนะครับผมเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้นะครับวุฒิการศึกษานะครับผมใช้วุฒิปวส หรือเทียบเท่านะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าจบสายตรงจะได้รับการพิจารณาพิเศษนะครับผมเช่นคอมพิวเตอร์มัลติมีเดีย graphic design นะครับหรือจะเป็นจบนิเทศศาสตร์นะครับผมหรือเป็นการออกแบบต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะส่ง portfolio นะครับผมเข้ามาทางอีเมลได้นะครับผมแล้วก็จากนั้นก็จะมีการทำการเรียกสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์แล้วเนี่ยก็จะมาพิจารณาประชุมกันในทีมอีกทีนึงว่าจะมีการเรียก test job ไหมนะครับผมแล้วก็ยังรับอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะยินดีรับเด็กจบใหม่นะครับผมนั้นเด็กจบใหม่ๆไม่มีประสบการณ์ก็ยินดีรับนะครับแต่ว่าขอดู portfolio อีกเรื่องหนึ่งที่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก็คือร้านเรานะครับจะมีวันหยุดพิเศษในสิ้นเดือนนี้นะครับผมจะหยุดวันที่ 30 31 แล้วก็วันที่1นะครับผม 30 31 1นะครับหยุด 3 วันนะครับผมเนาะสำหรับช่วงปลายเดือนนี้เนื่องจากว่าเป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษาจะให้น้องๆทีมงานเขาได้ไปพักผ่อนกลับบ้านกันด้วย วันนี้หลังบ้านในกองนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของของเปล่าต่างๆนะครับจะเป็นพลาสติกรวมนี่จะเป็นพวกตระกูลเบอร์ 2 เป็น HDPE นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 5 บาทนะครับผมถามว่าพลาสติกตัวนี้เนี่ยเขากำลังทำอะไรกันบ้างนะครับคำตอบก็คือในกระบวนการนี้นะครับสิ่งที่เขาจะต้องทำนะครับก็คือจะต้องมีการถอดแยกฝาแบบนี้ เราจะมีการถอดฝาออกต่างๆนะครับผมมีการแยกตัวหลอดกดต่างๆ แบบนั้นนะฮะจากนั้นเนี่ยก็ทำการแยกสีแบบนี้ จะมีการแยกเป็นตัวเป่าขาวนะครับอันนี้เป็นเป่าใสนะเป็นเป่าใสแกลลอนนะครับนี่เนาะพวกเป่าใสต่างๆอันนี้เป็นเป่าลมสี เป่ารวมสีนะครับผมก็คือจะเป็นพวกสีแดงสีม่วงสีชมพูรวมกันแล้วก็จะมีในส่วนของเป่าดำเป่าดำก็คือจะเป็นพวกตระกูลสีเทากับสีดำรวมกันมานะครับผมอันนั้นจะเป็นเป่าขาวโน่นอันนี้เป็นพวกขวดเป่าขาวแกลลอนขาวต่างๆแล้วนู้นจะเป็นพวกเขาเรียกว่าบีทาเก้นหรือจะเป็นพวกเป่าใสที่เป็นสกรีนนะครับผมเนาะนี่ก็จะเป็นกระบวนการของเขาที่เขากำลังคัดแยกเนื้อคัดแยกสีต่างๆมาในฝั่งนี้ก็จะมีเป่าประเภทหนึ่งที่ต้องแยกก็คือตัวนี้ ที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังว่าขวดน้ำดื่มขุ่นโพลาริสขอให้ทุกท่านแยกออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะอันนี้เป็นกระบวนการของเขาในการทำเป่าเนาะมีการกรีดฉลากต่างๆนะครับผมกรีดฉลากเปิดฝาแยกสีต่างๆอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการในการทำพวกตระกูลของเป่าต่างๆนะครับผม ไปในส่วนของตระกูลขวดกันบ้างนะครับวันนี้มาดูในส่วนของเบียร์ช้างกับเบียร์ลีโอนะครับเบียร์ช้างกับเบียร์ลีโอนะครับผมตัวนี้นะฮะวันนี้เบียร์ช้างอยู่ที่ลังละ16 บาทยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับแต่ลีโอครับวันนี้อยู่ลังละ10 บาทแต่จากการพูดคุยกันกับพรรคพวกเนาะที่เขาทำลงขวดที่ผมส่งให้เขาเนี่ยเขาบอกว่าแนวโน้มของตัวนี้อาจจะมีการกระดิกลงนิดหนึ่งจะย่อประมาณสักบาท50 ตังค์ประมาณ50 ตังค์ถึงบาทหนึ่งไม่เกินอะไรเงี้ยก็อันเนี้ยเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเนาะช่วงนี้พลาสติกพวกของเป่าฮะค่อนข้างแบบตกค้างเยอะอยู่เนี่ยที่ทุกท่านเห็นเนี่ยที่มันเป็นถุงเยอะๆแบบนี้พวกนี้คือพลาสติกเป่ารอทำทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ยังรับสมัครทีมงานเพิ่มเติมอยู่นะครับผมเนาะเนื่องจากว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยเอาหน้าสถานการณ์ปัจจุบันนะค่อนข้างอยากได้พนักงานในอัตราเพศหญิงมาช่วยนะครับเนื่องจากว่าเพศหญิงเนี่ยเขาจะมีความละเอียดจะมีความเก่งมีความละเอียดในเรื่องของงานพลาสติกหรืองานที่มันเป็น detail ที่มันปลีกย่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดลูกค้ามาใช้บริการเรานะครับผมแล้วได้รับการบริการที่อาจจะไม่สุภาพอะไรเงี้ยให้แจ้งที่เคาน์เตอร์หรือบอกผมได้เลยนะครับผมยินดีรับฟังเสมอแล้วผมก็จะนำไปปรับพัฒนานะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยพอน้องๆที่เป็นผู้ชายเยอะเนี่ยมันก็จะมีความสุภาพในการให้บริการที่อาจจะแตกต่างจากผู้หญิงที่จะทำได้ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะพัฒนาคนของเราให้ได้ดีที่สุดนะครับผมอ่ะมาในส่วนของกระดาษกันบ้างดีกว่าวันนี้พวกกระดาษปกสีๆแบบนี้นะครับผมหรือจะเป็นพวกกระดาษนี่แบบนี้จะเห็นชัดด้วยนะฮะเป็นพวกกระดาษแบบกระดาษย่อยกระดาษรวมสีต่างๆเนี่ยวันนี้หน้าร้านนะครับผมก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม80 ตังค์นะครับผมเนาะสำหรับพวกกระดาษพวกนี้เนาะช่วงนี้ราคากระดาษเนี่ยยังไม่มีแนวโน้มทิศทางที่มันจะดีขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะฝากติดตามราคานิดนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่ทราบข่าวสารมาคือเศษเหล็กเนี่ยมีการปรับแน่ๆแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวกระดาษแข็งวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1.60 บาทนะครับ1.60 บาท นะครับผมเนาะตัวกระดาษแข็งที่ยังไม่ได้มีอะไรมากมาย มาฟังข่าวร้ายของวันนี้ตัวที่1ดีกว่า น้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมหน้าร้านนะครับ เปิดตัว PO ใหม่แล้วนะครับผมเนาะก็จะซื้ออยู่ที่ ปี๊บละ290 บาทนะราคาลงมานะครับผมราคามีการปรับลงนะครับผมนะวันนี้เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะถ้าเป็นกิโลก็จะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ14 บาทนะครับผมนะแต่ต้องบอกก่อนนะจริงๆเนี่ยปี๊บเนี่ยมันลงมาโรงงานแจ้งลงมาปี๊บละ20 บาทนะครับผมแต่ตอนนี้ผมปรับลงมาแค่10 บาทใน step ที่1ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตรึงไว้ประมาณสัก 3-4 วันเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีการ learning ปรับตัวนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าวันจันทร์เนี่ยผมจะตัดลงไปซื้อประมาณน่าจะลงไปอีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันลงมา20 บาทนะมาฟังข่าวร้ายตัวรายการต่อมานะครับผมวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับที่มีราคาลงนะครับผมวันนี้ครับแบตเตอรี่นะครับผมมีการปรับลงทุกรายการเลยนะครับผมปรับเมื่อวานนี้เองนะเริ่มจากแบตเตอรี่สีขาวก่อนครับ แบตเตอรี่ขาววันนี้หน้าร้านจะลงไปซื้อเหลือ25 บาทนะครับผมแล้วก็แบตเปลือกสีฟ้าแบบนี้นะครับกิโลกรัมละ23 บาทนะครับผมแล้วก็จะมีพวกแบตดำครับแบตดำก็จะซื้ออยู่กิโลกรัมละ19 บาทนะครับผมรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบว่าเวลาที่การจัดเก็บสต็อกสินค้าอะไรบางอย่างมันไม่เรียบร้อยมันก็จะมีความรู้สึกที่มันไม่โอเคไม่สบายตานะครับผมนะเราก็คิดว่าอยากจะต้องมีการบริหารจัดการอะไรให้เรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่ามันก็เป็นเหมือนกับภาพลักษณ์ขององค์กรด้วยนะแล้วก็เป็นการฝึกวินัยฝึกนิสัยของน้องๆทีมงานด้วยก็เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะต้องแบบมีการรื้อเคลียร์ต่างๆคือผมก็ยอมรับนะว่าช่วงปีที่ผ่านมาเป็นปีที่บริษัทเราเองเนี่ยเนาะก็มีการยอมตั้งค่า error เรื่อง turnover ใหม่นะครับเพราะว่าเราพยายามจะทำให้คนเนี่ยที่มีลักษณะคล้ายๆกันได้มารวมตัวกันมาอยู่ด้วยกันนะครับก็จะเป็นคนที่กลุ่มที่มีใจต่องานมีความรักที่จะให้บริการต่างๆนะครับผมเขาจะได้เหนื่อยน้อยเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการเลือกทีมให้กับเขาแน่นอนว่าเขาก็ต้องไปเจอกับทีมที่หลากหลายทั้งคนขี้เกียจคนขยันรวมกันมันคนขยันมันจะเหนื่อยเพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามหาคนที่อยู่ใน category เดียวกันมาอยู่รวมกันซะเพราะฉะนั้นช่วงปีที่ผ่านมาก็จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยค่อนข้างยินยอมให้มีการ turnover เยอะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยก็ค่อนข้างพยายามตามหาทีมให้เขาตลอดนะครับผมนะกำลังพยายามอยู่นะครับโอเคไปต่อที่ตัวพลาสติกรวมเนาะพลาสติกรวมอย่างที่ผมแจ้งเป็นกิโลกรัมละ5 บาทวันนี้พลาสติกรวมคือหน้าตาแบบนู้นที่มันรวมกันมาหมดทุกชิ้นเลยต่อไปพลาสติกกรอบครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกของเล่นเด็กต่างๆนะครับผมเป็นพวกปรินเตอร์นะครับผมเป็นพวกของเล่นเด็กต่างๆเป็นพวกโทรศัพท์สำนักงานพวกนี้นะสำหรับสายไฟที่ยังไม่ได้ปอกวันนี้จะซื้ออยู่ที่20 บาท20 บาทนะครับผมอยู่20 บาทนะครับผมเนาะ ก็กำลังเป็นช่วงที่ไล่เคลียร์อยู่นะครับอันนี้ช่างบอยก็กำลังทำการแกะแยกพวกตระกูลเศษเหล็กกับตระกูลอลูมิเนียมนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวขอบที่มันเป็นเหล็กอยู่แล้วมันก็จะมีพวกยางที่มันเป็นขยะนะครับนี่ช่างเขาก็ต้องทำการแกะเอาตัวยางออกมานะครับบอยขอดูยางนิดนึงครับนี่จะหน้าตาแบบนี้ นี่นะครับผมนะเขาจะทำการแกะยางออกแล้วก็จะแกะไอ้ตัวแผ่นอลูมิเนียมบางแผ่นนี้ออกเพราะว่าเขาจะต้องเอาแผ่นตัวนี้เนี่ยไปทำการอัดนะครับผมแล้วก็ตัวอลูมิเนียมที่เป็นขอบแบบนี้ข้างในเนี่ยมีเหล็กด้วยนะครับบอยพอมีตัวอย่างไหมครับ มีไหมนี่ ทุกท่านนี่ฮะ คือในมุมตรงเนี้ยเขาเนี่ยจะมีเหล็กชิ้นนี้อยู่ข้างในนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่ค่อยเอี่ยมนะครับต้องทำการแกะอีกรอบนึงเนาะพวกเก้าอี้สำนักงานพวกนี้ก็สามารถขายได้นะครับผมเนาะเพราะข้างในเนี่ยมันจะมีพวกโครงเหล็กต่างๆอยู่พวกเก้าอี้สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ฝากอีกทีนึงสำหรับพวกอลูมิเนียมที่ไม่ได้แกะทองแดงออกมาอลูมิเนียมพวกนี้อย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะซื้อเป็นอลูมิเนียมติดเหล็กจะอยู่ที่กิโลกรัมละ11 บาทแต่ถ้าคุณแยกอลูมิเนียมหนาออกมาก็จะเป็นกิโลกรัมละ43 บาทนะครับผมเนาะก็จะเป็นช่วงของราคาของเขาที่แบบความต่างมันเยอะเพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะแกะแยกออกจากกันนะครับแล้วก็ไปในส่วนของตัวเหล็กบางครับผมวันนี้เหล็กบางนะครับหน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม5 บาทเนาะแล้วก็สำหรับเหล็กหนาโครงสร้างนะครับผมเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวที่คุณกำลังเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ7บาท50จนถึงที่กิโลกรัมละ9บาท50นะครับผมตอนนี้นะครับผมบริษัทของเรานะครับผมก็ยังรับสมัครในส่วนของพนักงานในอัตรายกของทั่วไปอยู่เนาะแล้วก็รับในส่วนของ part ออฟฟิศด้วยนะครับผมเนาะ สำหรับพนักงานยกของทั่วไปวันนี้อัตราเริ่มต้นก็จะเริ่มต้นทดลองงานอยู่ที่วันละ340 บาทนะครับผมแล้วก็พอผ่านทดลองงานเนี่ยผมขอดูไม่เกิน30 วัน คือถ้าไปได้เราตีผ่านงานเราปรับค่าแรงขึ้นเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเราลอง test job แล้วนะครับเราปรากฏว่าอาจจะทำไม่ไหวหรืออะไรยังไง ผมก็จะพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับเราจะไม่เสียเวลาชีวิตต่อกันละกันนะครับเนื่องจากว่าผมมองว่าการจ้างงานเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของหนี้บุญคุณอะไรมันเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนตอบแทนนะครับคือตัวคุณก็ให้เกียรติบริษัทมาทำงานกับเรานะครับบริษัทก็ให้เกียรติคุณในการจ้างงานคุณนะครับผมแล้วก็ปฏิบัติต่อคุณด้วยความสุภาพและเป็นความแฟร์นะครับของหลักการบริหารของเรานะครับผมโอเคถ้างั้นก่อนจากกันในวันนี้นะผมขอฝากก่อนว่าร้านเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์นะครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นนะครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายให้กับผมที่ร้านเช่นไม่มีรถขนไม่มีคนช่วยยกไม่มีถุงไม่ต้องกังวลบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วเนี่ยทางทีมงานก็จะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับแต่เราก็ต้องพูดตามตรงว่าราคาที่คุณลูกค้าเอามาขายกับเราที่ร้านเนี่ยจะได้สูงกว่าที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะลองพิจารณาดูนะครับว่าราคาไหนที่ท่านรับได้นะครับก่อนจากกันขอฝากในทุกธุรกิจของกลุ่ม CW ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ CW Recycle นะครับผมก็เป็นธุรกิจรับซื้อขยะรีไซเคิลต่างๆนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของธุรกิจสุขภาพก็จะมีบริษัท CW Wellness นะครับผมเป็น CW คลินิกกายภาพบำบัดนะครับผมก็ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการทำกายภาพต่างๆนะครับผมคลินิกต่างๆเนาะแล้วก็จะมีธุรกิจสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดเป็นคลินิกกายภาพเหมือนกันอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกเรานะครับผมโอเคถ้างั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ